บันทึกหน้าจอ Mac OS โดยไม่ต้องลงโปรแกรมเสริม เป็นยังไงไปดูกัน วิธีการบันทึกหน้าจอหรือ Record วิดีโอบน Mac OS อันดับแรกกดปุ่ม Command Shift ห้า ซึ่งจะเป็นปุ่มลัด หน้าจอจะแสดงไอคอนดังนี้ ก่อนที่จะเริ่ม Record หรือบันทึกหน้าจอ เราสามารถเลือกพื้นที่จัดเก็บได้ว่าเราต้องการให้ไฟล์ที่เราบันทึกไปจัดเก็บอยู่ที่ไหน โดยการคลิกที่ Option สังเกตว่า Save to จะมีให้เราเลือก Desktop Document Download หรือสถานีอื่น ๆ ในกรณีนี้เราจะ Record ทั้งหน้าจอ หรือบันทึกทั้งหน้าพื้นที่ทั้งหน้าจอนี้ เราจะใช้ Record Entire Screen สังเกตว่าเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปกล้อง ถ้าเรากดปุ่มคลิกหนึ่งครั้ง ระบบจะเริ่มบันทึกหน้าจอ ขณะนี้ระบบเริ่มบันทึกหน้าจอแล้ว ในกรณีที่เราต้องการจะหยุดบันทึก ให้เราไปคลิกที่ปุ่มหยุด Record ซึ่งจะอยู่บนแถบเมนูบาร์ด้านบน เพียงเท่านี้เราก็สามารถบันทึกหน้าจอบน Mac OS ได้ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมใด ๆ เพิ่ม